เผ็ดมาก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ๊ยขนมติดคอ โอเคตอนนี้นะคะปาล์มก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็คือมาม่าที่ปาล์มจะกินวันนี้นะซึ่งปาล์มบอกก่อนเลยว่าปาล์มเป็นคนไม่กินเผ็ดแต่ก็จะแบบชอบกินมาม่านะคะชอบกินมาม่าเกาหลีแล้ววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าปาล์มจะรอดหรือไม่รอดนะคะต้องขอตัวไปต้มมาม่าก่อนเดี๋ยวต้มเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับมาถ่ายให้ดูตอนกินนะคะมาแล้วนะคะตอนนี้มาม่าของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราอ่ะจะมาตัดเครื่องปรุงใส่เลยนะคะคือต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยนะแต่ว่าชอบกินพวกมาม่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะชอบกินแบบเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวเครื่องปรุงนะคะที่เขาให้มานะเพื่อนๆ ก็เราจะใส่ไปหมดนี่เลยแค่ดูตรงเนี้ยก็แบบว่า สีซองนะคะก็รู้สึกว่ามันเผ็ดแล้วอ่ะคือแบบจะรอดไหมก็ต้องมาดูกันนะคะ อือหือเทแล้วนะคะ โอเคตอนนี้นะคะเราก็เทเครื่องปรุงที่มาในซองแล้วนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะมาคลุกกัน คือแบบ คลิปเปิดตัวช่องนี้คือแบบว่า ลงทุนสุดๆคือเราเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยแต่ว่าเราก็อยากแบบ ลองนะคะว่ากินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนะแล้วเราคลุก ก่อนนะเพื่อนๆมันคลุกยังไม่เข้ากันดีนะคะต้องคลุกให้เข้ากันดีๆก่อนแต่มันจะเผ็ดเป็นบางหย่อมแล้วก็ กินได้เป็นบางหย่อมๆนะคะคนที่ไหนอ่ะมันเริ่มเข้ากันแล้วนะคะพร้อมใส่ไข่ออนเซ็นจะมาลองกินกันแล้วนะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเลยอะปกติอะเป็นคนไม่กินเผ็ดนะมันก็แอบน่ากลัวนะเว้ย ถึงจะเป็นคนปากแซ่บแต่ก็ไม่ได้กินเผ็ดนะจ๊ะเห็นสีมันแล้วก็แอบกลัวนะก็ไม่รอช้าจ้ะในเมื่อมันคลุกเสร็จแล้วเราก็รีบทานกันดีกว่านะคะ มันก็ทำใจนิดนึงอะเนาะเพื่อนๆรีรอจ้ะไม่ต้องทำใจ เรามาดูกันว่าคนที่ไม่กินเผ็ดเลยอย่างปาล์มนะคะหรือว่ากินเผ็ดน้อยมากๆคือกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ปรุงอะมันจะแบบกินมาม่าเผ็ดได้เหรอวะเออกินไม่ได้ก็ต้องได้เลยเนาะนี่เป็นคลิปเปิดตัวของช่องเราอะก็ต้องทำได้ดิใช่ไหมเพื่อนๆเออไป เริ่มกันเลยนะคะตอนแรกเนี่ยปาล์มกะจะแบบว่าท้าทายตัวเองในการกินแบบอย่างนี้ไปเลยนะคำโตๆแต่ว่าขอแบบเริ่มทีละนิดทีละนิดก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเป็นการวอร์มปากไง ก็แบบกินแบบแอบซ่าไปมันก็จะแบบว่าเอ้ยเผ็ดว่ะไม่ไหวแล้วไม่กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออลืม เรากินของเผ็ดเราก็ต้องมีของที่มาช่วยให้เราไม่รู้สึกเผ็ดใช่ไหมเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ ปาล์มเตรียมโค้กซีโร่ไว้หนึ่งจอลลี่แบร์ที่ปาล์มชอบกินนะจ๊ะ ดึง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 ขอกินก่อนคำหนึ่ง แล้วก็ เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ ซึ่งปาล์มแอบกินไปแล้ว ตอนนี้จะเหลือให้ปาล์มกิน สามอันเท่านั้น แนะนำของที่เอาไว้แก้เผ็ดของปาล์มไว้แล้วเอาขอเคี้ยวก่อน โอเคกลืนมันไปเลยก็มาเริ่มกินได้สักทีอะเพื่อนๆคงคิดในใจมึงเริ่มสักทีเหอะมึงกินสักทีเหอะใช่ปะปาล์มขอเริ่มเป็นคำเล็กๆก่อนเด้อเผ็ดเด้อเพื่อนๆถึงจะไม่เคยกินแต่ก็ดูสีก็รู้แล้วนะว่ามันเผ็ดจริงๆกินแล้วนะหืมเสียงช้อนคูดช้อนคูดกับฟัน คำแรกรู้สึกว่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปกินแบบนี่มีไข่ออนเซ็นบ้างนะเพื่อนๆก็อยากรู้ว่ามันจะแบบรสชาติเป็นยังไงนะคะ กินพร้อมไข่ออนเซ็นมันก็ยังไม่รู้สึก มันก็ยังไม่รู้ถึงความแบบว่าเผ็ดของมันอะแต่ก็มีอาการซีดมันจะมีความรู้สึกแบบ แสบๆอืม เริ่มมาที่จมูกกับตรงนี้มันเริ่มมาแบบ ออกหูอะตรงปากแล้วก็เขาเรียกอะไรอะโคนลิ้นเหรอขออนุญาตนะคะ เอาจริงๆเหมือนแบบเหมือนลิ้นจะไหม้อะมันแสบๆแบบ แสบมากอะเพื่อนๆคือเรากินแค่นี้เราจะไม่รอดแล้วอะคือแบบไม่ไหวจริง คือมันเผ็ดอะปามยอมแพ้ ปามกินแค่นี้ปามยอมแพ้คือมันเผ็ดมากขอกินเจลลี่ไปแล้วกัน เผ็ดไปอย่าไปหาทำตามเด้อ เออเผ็ด คือมันไม่เหมือนมาม่าเผ็ด นี่มันเป็นฟองสีชมพูของเป็นของอะไรนะแต่มันไม่เหมือนอันนี้มันคือเผ็ดแบบเผ็ดแบบไปแก้เผ็ดดี เพื่อนๆมันเผ็ดแบบนั้นจริงๆโอ๊ย เผ็ดมาก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ๊ยขนมติดคอ เยลลี่ติดคอไม่เอาแล้วเพื่อนๆไม่กินแล้วไม่เอาแล้วคือมันเผ็ดมากเผ็ดแบบว่าเหมือนลิ้นอะไฟมันจะไหม้ แซ่บแล้วอะ ไม่ไหวแล้วฝากเพื่อนๆนะคะอย่าทำตามนะนี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเพราะปาไม่ไหวที่จะทำคลิปแล้วคลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปาล์มนะแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆบ๊ายบาย